สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ วันนี้มาลงหน้างานใหม่ครับหน้างานใหม่ครับ ต้องขุดตอออกก่อนครับ ต้องเปิดทางออกก่อนครับถึงจะวิ่งดินได้ครับ ดูดิครับนี่คืออุปสรรคครับ ของการทำงานครับก่อนจะวิ่งหินได้ครับ เพราะว่าทางมันคับแคบนะครับดูดิครับ เลยต้องเปิดทางออกก่อนครับ รุ่นนี้ก็โกเบโก้ sk200 นะครับ รุ่นใหญ่ยังถือว่าลำบากเลยครับดูดิครับ ตอยูคาครับอย่างใหญ่เลย ตอยูคาตัวนี้เป็น รุ่นแรกๆเลยนะครับ รุ่นแรกๆที่เอา เบี้ยของมันมาแจกฟรีครับ เป็นรุ่นแรกๆเลยครับ อย่างใหญ่เลยครับ นี่ครับอีกหนึ่งตอครับ เจอของจริงแล้วครับวันนี้ ก่อนจะได้ทำงานไม่ใช่ธรรมดานะครับ ก่อนจะได้เงินแต่ละบาทนี่ครับสุดจัดเลยวันนี้ หนักถึงหนักมากนะครับขนาดเป็นรถรุ่น200ยังเอาออกยากเลยครับ ถ้าเป็นรุ่นเล็กกว่านี้ผมว่าการันตีเลย งัดอย่างเดียวพี่น้องสายงัด สายจกสายงัดครับ คำไหนวาจาไหนที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณล่วงหน้าด้วยนะครับ ทุกๆคลิปแหละครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆต่างๆครับและคำแนะนำครับ เล่นต่อครับ ช่วงนี้ก็ผมก็ลงหินนะครับ ก็ขอถ่ายรถขุดไปด้วยนะครับ เพื่อจะเซ็งรถไถครับ บุ้งกีตัวนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับบุ้งกีตัวเก่าสีครับตัวเก่าครับสีครับ ตัวนี้ก็เลยเอามาใหม่ครับ บุ้งกีใหญ่ๆอย่างนี้อย่าว่าไม่สีนะครับ สีเหมือนกันครับ เพราะว่าตัวเก่านี่ได้ถ่ายทิ้งแล้วครับ เจอตอยังแข็งแบบนี้แล้วครับ ค่าเชื้อเพลิงแต่ก่อนก็วันละ 2,500 นะครับ เดี๋ยวนี้ตกวันละ 3,000 แล้วครับ เพราะว่าค่าเชื้อเพลิงก็แพงขึ้นทุกวันครับ แต่ว่า แมคโครนี่ ก็มีขึ้นมาทุกวันแหละครับ แข่งกันครับ ทำอะไรก็มีคู่แข่งหมดแหละครับ วันนี้ก็เก็บงานนะครับเปิดหน้างานใหม่ครับ เพื่อเอาหินไว้ไปโรยหน้าครับ หน้างาน600รถนะครับ ก็เลยมาเปิดเอาหินลูกรังครับ ต้นยูคานะครับ ถือว่าเป็นงานลำบากของ เจ้า sk200 แหละครับวันนี้ ต้นไผ่ก็จะได้ออกหมดนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาครับ กว่าจะวิ่งหินได้ก็ต้องลงทุนครับ ถึงจะวิ่งได้ครับ ต้องทำให้เรียบครับถึงรถถึงจะวิ่งได้ครับ สายโหดครับ ค่าคนขับแมคโครก็ไม่ธรรมดานะครับ ส่วนใหญ่บ้านผมจะจ้างกันวันละ700นะครับ และได้ค่าเที่ยวด้วยครับ ค่าเที่ยวก็ส่วนใหญ่แถวบ้านผมก็จะคิดกันเที่ยวละ10 บาทครับ แล้วก็ได้ค่ารายเดือนและรายวันด้วยครับ วันละ700ครับถ้าตีเป็นรายวันครับ คนขับแมคโครเป็นนี่สบายเลยครับ ไม่ต้องลำบากครับสบายเลย งัดงัดงัดพี่น้อง สายงัดครับนี่แหละครับ เจอ sk200 เข้าไปก็ อยู่ไม่ได้แล้วครับ พังหมดครับ เรียบร้อยครับ ทีเดียวจบครับ กอไผ่หนึ่งกอครับ ผมนึกว่าจะออกยากนะครับทีเดียวจบเลย เปิดหน้างานต้องแต่งทางแบบนี้แล้วครับ ชั่วโมงแมคโครนี่ก็ชั่วโมงละ 2,500 นะครับ ไม่เหมือนรถไถนะครับ ถ้าเป็นรถไถก็ชั่วโมงละ500ครับ แต่แมคโครก็ 2,500 ครับ ต้นไผ่เก่าครับ วันนี้ก็ ทำทางครับตอนค่ำครับ พรุ่งนี้ถึงจะวิ่งได้ครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ